สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ All Fantasy BB Books กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือ นิทานของบีเดิลยอดกวี ฉบับปี สองพันสิบเจ็ด ผู้เขียนคุณ เจ เค โรลลิง ผู้แปลคุณสุมาลี เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี วรรณกรรมเยาวชน นวนิยายอังกฤษ คำโปรย นิทานของบีเดิลยอดกวี รวมเทพนิยายแสนสนุก ห้า เรื่อง ห้ารส ที่รู้จักกันดีในโลกพ่อมดแม่มดได้แก่ พ่อมดกับหม้อกระโดดได้ น้ำพุแห่งโชคดีทีเดียว หัวใจขึ้นขนของผู้วิเศษ แบบบิตี้แรบบิตี้กับตอไม้หัวเราะได้ และนิทานสามพี่น้อง ครบครันด้วยเหล่าตัวละครเวทมนต์ที่พร้อมจะสร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความระทึกใจจากภยันอันตรายหลากหลายชนิด ท้ายเรื่องทุกเรื่องจะมีเชิงอรรถและบทวิเคราะห์เพิ่มเติม โดยศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์ กล่าวถึงข้อคิดทางศีลธรรมที่ปรากฏอยู่ในนิทานแต่ละเรื่อง รวมไปถึงสอดแทรกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากชีวิตฮอกวอตส์ด้วย หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก หน้า ราคา สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์นานมีบุ๊คส์ นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ใครชอบคลิปนี้สามารถกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย